รองผู้บัญชาการทหารพัฒนาก็ได้ลงพื้นที่ไปติดตามโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่จังหวัดสระแก้วและจังหวัดตราดนะคะ เพื่อที่จะมุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะ พลโท ศราวุธ จันทร์พุ่ม รองผู้บัญชาการทหารพัฒนานำคณะลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วและจังหวัดตราด เพื่อตรวจเยี่ยมและติดตามความคืบหน้า โครงการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ซึ่งดำเนินการโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสอง และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ โดยได้ตรวจสอบความคืบหน้าของโครงการที่สำคัญ ได้แก่โครงการปรับปรุงและซ่อมแซมเส้นทางสองเส้นทาง ระยะทางรวม สิบ กิโลเมตร เพื่อเพิ่มความสะดวกในการสัญจรและการขนส่งของประชาชน และโครงการขุดลอกดินตะกอนสองแห่ง รวมความยาวลำคลอง เจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตร เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนรองรับฤดูแล้ง และป้องกันอุทกภัย โดยคาดว่าปริมาตรน้ำจะเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งแสน ลูกบาศก์เมตรค่ะ ซึ่งมุ่งเน้นการตรวจสอบมาตรฐานของโครงการ แก้ไขข้อขัดข้อง และให้คำแนะนำแก่หน่วยปฏิบัติงาน เพื่อให้ทุกโครงการสามารถตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง นอกจากการบรรเทาความเดือดร้อนในระยะสั้นแล้วนะคะ โครงการเหล่านี้ก็ยังเป็นการวางรากฐาน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในระยะยาว โดยช่วยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพิ่มศักยภาพด้านเศรษฐกิจชุมชน และสร้างความเข้มแข็งให้กับพื้นที่ ตอกย้ำความมุ่งมั่นของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการพัฒนาพื้นที่อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ